คุณผู้ชมวันนี้เราจะรีวิวอาหารที่สั่งผ่านแอป Delivery นะครับ วันนี้เราสั่งจากร้านที่ชื่อว่าร้านตะวันเนื้อย่างป่อเปี๊ยะชีสทอดนะครับ ร้านนี้ราคาของก็ไม่แรงนะครับ อันละ สิบ บาทครับป่อเปี๊ยะทอดต่างๆนะครับ ไส้แฮมชีสนะครับ เนื้อย่างก็ สิบ บาทครับ นะครับ ร้านนี้นะครับ พอดีเราใช้โปรโมชั่นครับเลยได้นะครับ ส่วนลดมานะครับ จ่ายไปราคาเท่านี้ ดูหน้าร้านเขานะครับในแอป Robinhood หน้าร้านเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ ตะวันเนื้อย่างป่อเปี๊ยะชีสทอดนะครับ ร้านนี้อยู่ที่นิรันดร์คอนโดสุขุมวิท เก้าสิบสาม นะครับ เปิดทุกวัน สิบ โมงเช้าถึง ห้าทุ่มครึ่ง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันสินค้าเป็นอย่างไร ครับได้มาแล้วครับ เนื้อย่างมาละสิบ บาท ร้านนี้เขาโอแยกหมดเลยครับ ผมสั่งไป สี่ รสชาตินะครับเขาก็แยกมาถุงรสชาติเลยกลัวรสชาติจะปนกันนะครับ เนี่ยฮะเนื้อย่างนะครับ ก็ไม้ละสิบ บาทเองนะครับ ครับนี่ฮะ ก็เนื้อย่างพวกนี้ก็เป็นเนื้อย่างแฟรนไชส์ครับสั่งซื้อมาแล้วก็เอามา มาย่างขายกันนะครับ รสชาติก็เหมือนเหมือนกันครับใช้ได้นุ่มอร่อยครับเพราะว่าทำจากโรงงานเจ้าใหญ่เดียวนะครับ แล้วก็ส่งมา แต่ละร้านก็มารับย่างขายกันนะครับสิบ บาทครับอืม อันนี้ครับป่อเปี๊ยะข้าวป่อเปี๊ยะทอดน่าทานทีเดียวฮะอันละสิบ บาท นะครับ ร้านนี้น่ารักนะครับใส่ มีมีนี่ครับมีมีอะไรครับชีสซอสให้ด้วย นะครับมีซอสมะเขือเทศด้วยนะครับมีมายองเนสอีกครับ นะครับ อันนี้ชิมแล้วก็โอเคนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูสักชิ้นหนึ่งนะครับ ดูสักชิ้นหนึ่งชิ้นนี้แล้วกัน นะครับเดี๋ยวดูกันว่าเป็นยังไง นี่ครับคุณผู้ชมตรงปกนะครับ อันนี้ไส้แฮมชีสครับป่อเปี๊ยะทอดไส้แฮมชีสอืมนะครับถ้าร้อนๆชีสคงจะเยิ้มพอดีสั่งมา ไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวชิมดู อืมครับ อร่อยครับใช้ได้นะครับ อืม อืมชีสดีครับ ใช้ได้ทีเดียว ก็ถือว่า อืม ราคาไม่แรงนะครับ อันสิบบาท นะครับ แล้วม้วนชีสจริง ๆ ด้วย นะครับ ใส่ชีสในไส้แฮมชีสก็สิบบาทนะครับมีซอสให้ด้วยนะครับ นี่เนื้อย่างนะครับ ไม้สิบบาทนะครับถือว่าโอเคคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ร้านขายราคาตามหน้าร้านนะครับ ไม่ได้บวกเพิ่มอะไรนะครับ นะครับสิบบาทสิบบาทเท่านั้นนะครับ ร้านไหนดีแล้วก็อวย ร้านไหนห่วยแล้วก็ด่า เพราะเราเสียตังค์ซื้อมากินเองนะครับ ถ้ารู้จักใช้โปรโมชั่นถูกช่วงถูกเวลา แล้วก็ได้สินค้าดี นะครับ ที่มีราคาถูก นะครับ ถูกกว่าไปซื้อหน้าร้านด้วยซ้ำนะครับ เพราะเราใช้โปรโมชั่นนะครับ อย่างละสิบบาท นะครับ ร้านตะวันเนื้อย่าง นะครับ แล้วก็ป่อเปี๊ยะชีสทอดนะครับ อยู่สุขุมวิท เก้าสิบสาม ตรงนิรันดร์คอนโดครับ ร้านนี้ก็โอเคครับ รสชาติอร่อยดีใช้ได้ราคาย่อมเยานะครับ ขอบคุณและสวัสดีที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ